สวัสดีค่ะ คุณผู้ดูที่รักค่ะ มื้อนี้ขอนำเสนอเมนูกบใต้น้ำค่ะ นี่คือเครื่องเคียงเฮา มาเบิ่งเครื่องเคียงเฮาก่อนค่ะ ข่าจ้ะ ข่าก็จะมีข่าขาว มีสีแดงนำ มีข่าแดงนำ มีสองชนิด ข่าขาวก็สิหอมค่ะ หอม ข่าแดงลาวก็จะประมาณหอมแบบนี้แหมค่ะ ประมาณนี้ล่ะ บัดนี้ อันนี้ผักใบเลื่อยค่ะ อันนี้เอาดอกลาว กลิ่นของดอกลาวก็จะกลิ่นแฮงกว่าใบลาวค่ะ อันนี้ตะไคร้ ตะไคร้เด้อนี่ ตะไคร้ก็สิคุณสมบัติลาวหลายแนวเด้ ต้มเป็นน้ำตะไคร้ก็ได้ หอม ทุบตะไคร้ใส่ถ้วยน้อยๆ ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม เอาไปวางไว้มุมใดมุมหนึ่งของบ้าน ขี้จกขี้เจียมแมงสาบบ่มักค่ะ แล้วก็สิมีกลิ่นหอม อันนี้เสริมมากินได้หอมได้จ้า อันนี้เด้นี่ ข่าตะไคร้รวมกันนี่ ตำรวมกัน ปั่นรวมกัน ไปแช่น้ำตกตะกอนแล้วก็เอาไปฉีดพ่นไล่แมงได้ค่ะ อันนี้แม่นหยังนี่ อันนี้กะเพรา คุณกะเพราจ้ะ คุณกะเพราลาวก็จะมีฤทธิ์ฮ้อน แมงก็จะบ่ค่อยมักลาวปานใดจ้า ไล่แมงไล่มดในสวนได้ อันนี้คุณพริกจ้ะ คุณพริกสีแดงจากสวนของเรา ด้วยความภาคภูมิใจ พริกแดงจินดาจ้ะ เอามาปั่นรวมกัน อันนี้ต้นหอม ต้นหอมนี่เฮาเอาส่วนที่เป็นหัวๆ ลาวแน่เนาะ มาผสมใส่ อันนี้ยี่หร่าจ้า ภูมิใจนำเสนอ ปลูกยากยาก แต่ว่ามันได้แล้วจ้า ได้แล้ว ยี่หร่ารสร้อนแรงนั่นแหม อันนี้มันหยังนี่ ใบมะกรูดจ้า ใบมะกรูด ใบก็ดี หมากก็ดีค่ะ ดีเบิด สรรพคุณทางยาลาวก็ดีดีเด้ บัดนี้หมากลาวก็เอาไปหมักเฮ็ดน้ำมะกรูดก็ดี เป็นทั้งยา เป็นทั้งน้ำมะกรูด กันปีหนึ่งขึ้นไปแฮงดีคักค่ะ ต่อมา <coughs> เป็นหยังทุกเทื่อที่เฮาเว้าสู่กันเรื่องสิเฮ็ดแนวกินแบบน้ำลายลาวออกแหม เกือบสำลักเนาะ ขออภัย มาดคอเล็กน้อย อันนี้แม่นหยังนี่ คุณโหระพา หอมค่ะ คุณโหระพากับก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บ ใส่แกงอ่อมก็แซ่บ อันนี้คุณสะระแหน่จ้ะ เฮาก็สิมีความเย็น ความหอมชื่นใจ ยามมื้อเช้าจักสองสามยอดนี่ค่ะ กดใส่น้ำร้อน น้ำแรกเอาถิ่มซะก่อน กดใส่น้ำที่สอง ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที เป็นชามิ้นท์ ดีดี โล่งโล่ง เคระบบหายใจ ระบบเลือดลมโล่งดีจ้า อันนี้แม่นหยัง คุณผักอีตู่จ้า ขาดลาวบ่ได้เด้นี่ คุณผักอีตู่นี่ กินกับขนมเส้นก็แซ่บจ้า อ่อมก็แซ่บ หมกก็แซ่บ อันนี้สิเอามาเฮ็ดเป็นส่วนผสมของ กบใต้น้ำสำคัญค่ะ วัตถุดิบหลักค่ะ บ่ทันได้เป็นวัตถุสุกเด้อนี่เด้อ กินบ่ทันได้ได้ กบเฮาจ้า ฝนตกสองมื้อ กบสุดยอดเลย เอาไปใส่กระชังไว้ เดี๋ยวเฮาสิเอาเครื่องเทศเรานี่นะคะ เครื่องอันหมักเครื่องแกงเรานี่ ไปปั่นรวมกันค่ะ แล้วก็สิเอามาหมักใส่กบ แล้วสิเอามาให้เบิ่งเด้อ มีคนถามว่า อาจสิมีคนอยากถามว่าเป็นหยังจั่งเอาไปปั่น ตำแล้วปวดแขนแหมคุณผู้ดู ก็เลยเอาไปปั่น เดี๋ยวมาพ้อกัน DJDAO ค่ะ เกษตรนิวเจน everyone can do it. Yes we can. เดี๋ยวมาพ้อกันเด้อ สิคลุกให้เบิ่ง